สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วังหลังนะคะ วันนี้มีนัดกับเพื่อนๆที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วค่ะ ประมาณกี่ปีนะ ไม่บอก เกือบ4 ปีตั้งแต่จบ จะพูดไทยสกุลแล้ว การจบมัธยม อ๋อคนนี้มีชื่อว่าคุณเพื่อนเกดนะคะ อันมา อันยอง เป๊ะมากเลย อุ้ยสวย ปูนิดหน่อย ดูนั่นดิ ว้าว สวยอะ ถ่ายรูปดิ แต่หน้าฉันก็แบบ
ทำไม
ไป
วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าวัดระฆัง เป็นวัดโบราณที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยานะคะ ชื่อเดิมเนี่ยคือวัดบางหว้าใหญ่ แต่ในภายหลังนะคะ ได้มีการขุดพบระฆังบริเวณนี้ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดระฆังโฆสิตาราม นี่ก็คืออุโบสถที่เราจะเข้าไปไหว้พระข้างในนะคะ สวยมาก นี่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 ตรงนี้คืออ่างปลา คือดิฉันเนี่ยไปยืนถอดรองเท้าอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วนางก็โผล่หน้าขึ้นมา แบบตกใจหมดอะกรี๊ดอะ ใช้คำว่ากรี๊ดเลย นี่น้องปลา
แล้วน้องเงยหน้าขึ้นมาถ่ายแล้วนะ
เออใช่ นางยังอยู่
ดูงานก็ได้
เออรู้งานรู้งาน
ป่าเจเลย มาไหว้พระกัน พูดจำไม่ได้ ซูมอะไรขนาดนั้นก่อน
เอาเผื่อจะพูดอะไรไง
เอา ทำไมชีวิตเรามันเลิ่กลั่กขนาดเนี้ยเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กไปไหม
ภายในอุโบสถนะคะ ประดิษฐานพระประธานยิ้มรับฟ้านะคะ เป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดปางสมาธิ นอกจากนี้นะคะ ยังมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่มีเรื่องราวต่างๆของพระพุทธเจ้า เป็นภาพจิตรกรรมที่ได้รับการยกย่องว่า ฝีมืองดงามมาก มีชีวิตชีวาอ่อนช้อยนะคะ ซึ่งภาพเหล่านี้เนี่ยเขียนโดยพระวันวาดวิจิตรค่ะ ซึ่งเป็นจิตรกรเอกในสมัยร.6 พ.ศ. 2465 ในช่วงบูรณะวัดระฆังแห่งนี้นั่นเองค่ะ บริเวณนี้เนี่ยเป็นท่าวัดระฆังนะคะ ทุกคนสามารถนั่งเรือข้ามฟากมาลงที่ตรงนี้ได้ ซึ่งสะดวกมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะคะ คือคนไทยเราเนี่ยยังมีคติความเชื่อที่ว่าการมาไหว้พระวัดระฆังเนี่ยจะทำให้มีคนนิยมชมชื่น มีชื่อเสียงโด่งดังตลอดปีด้วยค่ะ
ขอความเห็นหน่อย สวยไหม
ปัจจุบันเนี่ยทางวัดเปิดให้เข้าไปเยี่ยมชมและสักการะได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ใช่
มาเพราะมันไม่ค่อยชัด มืดอะโทรศัพท์แต่มันย้อนแสง คุณเพื่อนต้องระวังรถนะคะขอโทษนะ
ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปในตลาดวังหลังค่ะ คือจะไปหาของกินนั่นเอง คุณเพื่อนเกดนี่หิวมากๆ นี่มันเลยเวลามื้อเที่ยงมาหลายหลายชั่วโมงแล้ว นี่เป็นบรรยากาศนะคะ สวยมาก ร้านที่เราจะไปกินข้าวนะคะ คือร้านสวงอยู่ที่วังหลังค่ะ แต่ก่อนเนี่ยดิฉันเรียกว่าสวงมาตลอดเลยค่ะ ตัวร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ในซอกหลืบนิดหน่อยนะคะ จุดสังเกตคือบริเวณทางเข้าเนี่ยจะมีต้นโพต้นใหญ่ๆ แล้วก็มีศาลตั้งไว้อยู่ข้างๆ
น่ะมีที่นั่งปะ
ไม่มีนะ
โอ้ <laughs> อ้าวเราล่ะเขาล่ะ <laughs> ขออนุญาตค่ะ อุ๊ย
อุ้ย ใจเย็นๆนะ
ไปก่อน
ข้างบนได้เลยครับ
ค่ะ เอ้ยแมวแมว
เคยมาแล้วยัง
เคยมาแล้วค่ะ
งั้นตามนั้นเลย ตอนนี้เราเมนูเราเป็นแบบสแกน QR code นะ
ค่ะ
แล้วก็ กดขึ้นมาแล้วก็เลือก แล้วก็เดี๋ยวจดส่งมาได้ตรงนี้
ค่ะ
ร้านนี้นะคะเป็นคาเฟ่ที่เป็นมิตรกับสุขภาพ ถามว่าเป็นมิตรต่อสุขภาพยังไง ทุกเมนูเนี่ยเขาบอกว่าปลอดไขมันทรานและสารเคมี 100% นะคะ นี่ ก็คือแบบ ละเอียดประณีต ก่อนเข้าร้านเนี่ยเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดเท้าก่อนฆ่าเชื้อ นี่เปิดเข้าไปเลื่อนขวา ข้างในเนี่ยเป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์เรโทรนะคะ ประดับประดาไปด้วยแบบพวกของใช้และของสะสมต่างๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ เพราะว่าเกิดไม่ทัน <laughs> อย่างเช่นพวกสบู่ยาสีฟัน กระติกน้ำต่างๆนะคะ ซึ่งจะให้ดูของทุกชิ้นเนี่ย ให้ทั้งวันก็คงดูไม่หมด สำหรับคนที่แบบสูงวัยหน่อยนะคะ อยากจะรำลึก ความหลังก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ เวลาเปิดร้านนะคะ คือเปิดวันอังคารถึงวันเสาร์ค่ะ เวลา 10:30 ถึง ทุ่มครึ่งนะคะ นี่เป็นของเล่นแบบน่ารักมาก กระจุงกระจิง นี่สบู่ มีแต่อันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อันนั้นคืออะไรก็ไม่รู้ มีแต่ของแปลกๆแบบแต่ภาพสวย อ้าย ตุ๊กตาโดเรมอน น่ารัก ช้อนหลากสีมาก ฉันชอบ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ สุขาวดี เห็นเล็กๆแบบนี้แต่ก็มีห้องน้ำ ส่วนนี้น้องแมว โอ้ยน้องขนนุ่มมาก ยังกะตัวปลอม มีโปสการ์ดที่วาดด้วยมือด้วยนะคะ เขาขาย ภาพสวย นี่มีป้ายเตือนด้วยนะคะ แบบห้ามลืมของ อย่างเช่นโทรศัพท์กระเป๋ารีเทนเนอร์ร่ม และที่สำคัญห้ามลืมเพื่อนนะคะ น่ารัก นั่นตรงนั้นเป็นปิ่นโต กระติกน้ำ โต๊ะต่างๆนะคะ จะมีชื่อเรียกด้วยนะ อย่างเช่นโต๊ะที่พวกเรานั่งเนี่ย จะมีชื่อเรียกว่าโต๊ะปิ่นโตนะคะ โต๊ะอื่นๆจะเป็นพวกโต๊ะมดแดงอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก คลิปนี้ฉันพูดคำว่าน่ารักบ่อยเวอร์ นี่อันนี้เป็นโต๊ะทีวีบริเวณเนี้ย <laughs> เนี่ยตุ๊กตาตัวเล็กๆกระนุ่งกระนิ่ง เยอะมาก มีตะเกียงโบราณด้วย ของสะสมเขาเยอะมากเลย ระหว่างที่นั่งรออาหารนะคะ เราก็มีการถ่ายรูปอัพวิดีโอลงบนโซเชียลนะคะ แบบว่าก็ต้องอัพลงนิดหน่อยอะเนาะ ตามภาษาผู้หญิง นี่ คิดท่าไม่ออกอะ แบบพี่เขามาเสิร์ฟอาหารพอดี แอบเขินนิดหน่อยนะเนี่ย ชิชิ อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้นะคะ คุณเพื่อนเกดเป็นคนสั่งค่ะ ยังไม่ได้กินหรอกยกนิ้วโป้งไว้ก่อน <laughs> ที่เห็นตรงนั้นนะคะ สังเกตให้ดี นั่นคือขวดน้ำเชื่อมนะคะ คือยุคโควิดอะเนาะ
ทำอะไรก่อน
คือแบบ แพคเกจจิ้งเนี่ย เหมือนเจลแอลกอฮอล์เลย
แบมือมาจ้าจ้าต้องแบมือนะ
หนึ่ง เทคที่1นะคะ
อร่อยค่ะ หวานเจี๊ยบ
โอ้ยอ่ะพยักหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
เทคที่ 2 ค่ะ
อันนี้ หนึ่งสองสาม หลุดขำแล้ว สุดยอดมากเลยค่ะ แอปเปิ้ลเขียว อร่อยมาก
ใช่ นี่ก็หมุนจังกว่าจะได้
เอายัง
<laughs> หมุนนานมาก
อ๋อแม่ง
ได้ละได้ละ
น้องแตกแป๊บนึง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 
ไม่ขึ้นสักที
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โหแล้วคำใหญ่มาก
อ่ะ อันนี้อุ้ยไม่ทันไม่ทัน
อืม
เอาเลย
เอาแล้วนะ
อร่อยไหมคะ
ไม่บอก
หน้าเหมือนไม่อร่อย
อ๋อ
อร่อยนี่
มันเปรี้ยวอ่ะฉันใส่ซอสมะเขือเทศเหรอ
โอ้ยเธอใส่มะเขือเทศเยอะมาก แต่หน้าตามันก็น่ารับประทานอยู่นะ
ก็คือคำที่กัดไปอะมะเขือเทศเต็มปากเธอบอกว่าอร่อยไหมฉันแบบ ซอสมะเขือเทศ
เลยจ้า
ไหนฉันดูหน้าหน่อย
ระหว่างที่กินอยู่เนี่ยเราก็เมาท์มอยตามประสาเพื่อนสาวที่ไม่ได้เจอกันหลายปีนะคะ กินไปเมาไป เฮฮาปาจิโก
สวัสดีค่ะ
ถ่ายวิดีโอไว้ดูเก็บไว้เป็นความทรงจำ
ลืมเปลี่ยน รูปนะ เปลี่ยนเลยไม่ใช่หรอ
พอแล้วอ่ะถ่ายหน้าฉันสิ
อุ้ยมัน
เก๊ะ เก๊ะเก๊ะ ได้อยู่นะ นี่
อิ่มแล้ว
อิ่มมาก
อยู่ในตลาด again
โอเคนะคะ
เราแบบวันเนี้ยทั้งวันอะวนอยู่แถวเนี้ยแหละไม่ไปไหนเลย
กินเสร็จแล้วเราก็จะไปนั่งเรือข้ามฟากนะคะ จากท่าวังหลังไปท่ามหาราช จะไปเดินเล่นแถวแถววัดพระแก้วแล้วก็วัง ค่าเรือข้ามฟากเนี่ยก็ประมาณ3บาท50สตางค์นะคะ นี่วิวสวยมาก อันนี้ท่ามหาราช ชิคๆเก๋ๆ มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะแต่เราก็ไม่ได้ไปเดินดูเท่าไหร่นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนคะคุณเพื่อนดิฉันก็ไม่รู้
เออ
หลงทางอยู่กลางดงก่อสร้าง
หาทางเข้าวัด
จะเข้าวัดพระแก้ว
คืองงคือเคยมาเมื่อ3 ปีที่แล้วก็คือแบบ
นี่แต่ว่าตรงยอดนั้นนะก็สวยนะเนี่ยดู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 
ใช่
ดูนะดูนะ
เห็นปะ
ตรงนู้นอะ
ไม่เห็น
หาทางเข้า
หา
เขาก่อสร้างกันอยู่
เราเจอนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนู้น
ไหน
นู่น
นักท่องเที่ยว
น่าจะเข้าประตูนั้น
เขาอาจจะเดินหลงเหมือนเราก็ได้นะ
จริง
โอ้
แล้ว คือมันเปลี่ยนไปมากอ่ะงง
คนสึก ทำไมยังเพิ่งได้เลยฉันท่าไหนค่ะ
อะไร
มันจะได้เข้ากล้องด้วย
โอเค ก็คือเปลี่ยนไปมาก
ใช่
ฉันงงมาก
คือไม่ได้เข้ามานานเหมือนกัน
เหมือนแบบ คือฉันมาทำอะไรที่นี่ดูดิ
ดูก่อสร้างก่อสร้าง โอ้ยไม่ไหวเลยจริงๆ
แล้ว งงเนาะ เมื่อมาวัดพระแก้วตอนนี้
ปิดหมดแล้วค่ะ เขาปิดตั้งแต่บ่าย
เหรอ
3:30แล้วค่ะ
ประตูหาย
ปิดแล้วค่ะ ปิดแล้วค่ะ
เยี่ยม
พระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วนะคะ เปิดให้เข้าชม 8:30 ถึง บ่าย 3:30 นะคะ ใครจะมาก็ดูเวลาให้ดีๆนะคะ อย่าเหมือนพวกเรามาปุ๊บปิดปั๊บอะไรเงี้ย
มัน นี่เราก็อยู่ที่จุดศูนย์กลางของ สนามหลวงใช่ไหม นี่ดูสิ เดี๋ยวให้ดูวิว โอ้ my god ดู
อากาศดีมากเลย
ลมพัดเย็นมาก
ก็ได้อยู่นะ
<laughs> เรายืนทำอะไรตรงเนี้ย
รับลม อากาศดีมาก
ยืนเฉยๆ
เออมัน สงบดีนะมันแบบ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
<laughs> ลมพัดเย็นมาก
ยืนรับลมกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะไปขึ้นรถเมล์ที่ฝั่งตรงข้ามศาลฎีกานะคะ ขึ้นสาย 203 เพื่อที่จะมาที่ตลาดอินดี้นะคะ ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้านะคะ อยู่ติดกับสถานีบางยี่ขันค่ะ เดินทางสะดวกมากๆ คือแบบ อยู่นี่ปุ๊บแบบมาได้เลยอะ นี่ตัวตลาดนะคะ ตลาดเนี่ยมีของขายมากมายเลยค่ะ แบบอย่างเช่นพวกเสื้อผ้า อาหารต่างๆ <laughs> จริง อันนี้เป็นบรรยากาศภายในตลาดนะคะ ของกินเยอะมากๆ เยอะมากๆ นี่ มีที่นั่งรองรับมากมายเลยนะคะ มีลานจอดรถให้ด้วย มีห้องน้ำ สบายใจหายห่วง สะอาดมาก นี่ ที่นั่งอีกที่ มีเยอะที่นั่งอ่ะ คนก็เยอะเช่นกันนะคะ หนุ่มสาวนักศึกษามากันเยอะ ลำดับต่อไปเนี่ยจะเป็นภาพของบรรดาอาหารต่างๆนะคะ สำหรับใครที่ดูตอนดึกๆเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> นี่มีของเล่นกระจุงกระจิงน่ารักอีกแล้ว อาหารที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ หลากหลาย ดูเหมือนตลาดจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าแบบของกินค่อนข้างเยอะ มีโซนแบบว่าบาร์ด้วยนะ แอลกอฮอล์ต่างๆ สายดริงก์ มาได้
แต่มันหอมไหมนะ
นั่นแหละ อะไรที่เป็นมะเร็งมะเร็ง
แกฉันกล้องสั่นมาก ไม่มันเหม็นหอมแต่มันหอมแบบไม่ไหม้
ใช่หอมเกรียมๆใช่นั่นแหละมะเร็งนั่นแหละหอมมะเร็งอร่อย
แต่ก็อร่อยใช่ไหม <laughs> อุ๊ยหายแล้วเหรอ สิ้นสุดที่อินดี้ ไม่เป็นไรหรอก
เออ
ไว้เจอกันรอบหน้านะ
ทำไมมันดูเป็นทางการ
โอ้ยไม่ได้เจอตั้งนานโอ้ยจะกลับแล้วอ่ะ
เราไม่ได้ขึ้นเดียวกันตรงเดียวกันเนาะ
ก็ขึ้นนะเขาอะต้องขึ้นฝั่งนี้แกต้องขึ้นฝั่งนี้
โอ้ เขาขึ้นฝั่งนี้เหรอ บาย แยกกันแยกกันที่นี่
ที่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ
เจอกันในรอบกี่ปีวะสาม
รอบ 3 ปีตั้งแต่
เกือบสี่อ่ะ
เกือบ4ใช่ไหม
ใช่ ฮัลโหล เซฮายเพื่อนๆหน่อยจ้า
เสียหายสวัสดีค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วังหลังนะคะ ว่าจะ
อ้าย
เฮ้ยสวยว่ะ
อย่างรวดเร็ว
โอ้ย
The past is where it stays,
สวย แดดมาก แดด มาก
way back a year ago. I've changed for the better this time.
เผื่ออะไร ดูแสงวุบวับวุบวับ
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling.
กล้องฉันไม่ ชัดว่ะ
I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.